เป็นคนที่เรียนไม่ได้เก่งเลยอ่านหนังสือไม่ออกไปสมัครเรียนที่ไหนก็ไม่มีที่ไหนรับอยากจะหักพวงมาลัยไปอีกฝั่งนึงแต่มันทำไม่ได้หนวดเงินไปเยอะครับเราไปทำคลิปหนึ่งเราพูดถึงกลโกงของ Forex ในเพจที่พูดถึงข่าว Forex นี่คือแบบเบอร์หน้าเราอะเขามี back แต่เขาจะแบบจัดการผมเล่นผมด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์เพจผมโดนปิดเนี่ยโคตรท้อเลยโอ้โหแบบ6 เดือนที่ครอบครัวแตกแยกทุกอย่างแล้วผมบอกว่าอะไรไหมผมไม่คุยกับแม่มา7 ปี ชื่อโบนะครับ Kitthanet Putiphatwattana ที่บ้านฐานะค่อนข้างปานกลางแล้วกันเอาเป็นว่าปานกลางลงล่างมีพี่น้อง3คนก็คือผมเป็นคนโตน้องสาว1คนแล้วก็น้องชายอีก1คนพ่อก็ทำงานเป็นเซลล์แม่ก็เป็นแม่บ้านที่บ้านก็อยู่ห้องเล็กๆอัดกันอยู่5คนเป็นตึกแถว5ชั้นนะครับตอนเด็กเป็นคนที่ดื้อมากไม่มีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนที่เรียนไม่ได้เก่งเลยอ่านหนังสือไม่ออกถ้าพูดถึงเกรดเฉลี่ยเนี่ยโหเทอมไหนได้1นี่คือแบบพ่อแม่ดีใจแล้วอะไปสมัครเรียนที่ไหนก็ไม่มีที่ไหนรับแล้วเราก็มีปมมาตั้งแต่เด็กโดนเพื่อนล้อโดนครูตีหน้าว่าไม่มีทางประสบความสำเร็จในชีวิตตอนป.1 เนี่ยนะครับแม่ก็พาไปสมัครเรียนทุกที่เลยเขาก็ให้อ่านกอากาขออาขาเราอ่านไม่ได้คือทุกคนอ่านได้หมดอะมีผมคนเดียวที่อ่านไม่ได้เนี่ยแหละอันนี้คือปมมาตั้งแต่เด็กเลยครับตอนม.1 เนี่ยจำได้เลยโดนเพื่อนล้อม.1 ใช่ไหมเราก็โดนเพื่อนแกล้งแล้วเราตัวสูงไงเราสูง180เอาเป็นว่าทั้งห้องล้อผมอะเราโดนแกล้งเราโดนท้าต่อยตั้งแต่รุ่นเดียวกันยันรุ่นพี่คิดดูดิมาท้าต่อยเรามากระทืบเราบ้างอะไรเงี้ยฟันนี่โยกเลยนะจำได้เลยฟันหักเลยตอนม.1 จังหวะดีมากเลยพอดีมีเพื่อนคนหนึ่งชื่ออั๋นพ่อเขาเนี่ยเป็นครูมวยแล้วก็มาซ้อมมวยเนี่ยอยู่ที่ลานจอดรถของอพาร์ตเมนต์เราก็เลยไปดูเพื่อนพอดูไปดูมาเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เราชอบอะเราอยากจะหาวิชาป้องกันตัวละก็เลยไปดูแต่ตอนนั้นยังไม่ซ้อมนะไปดูเพื่อนแล้วเพื่อนก็ไปชกด้วยศึกอัศวินดำมวยเจ็ดสีพวกเนี้ยชนะประมาณสักเกือบ10ไฟต์ติดค่าตัวเป็นหมื่นแล้วต่อยเดือนนึงเดือนละครั้งนะคิดดูดิโหตอนนั้นคือแบบฝันเราแตกเลยอะถ้าเราได้เงินเดือนละหมื่นเนี่ยคือเดือนละหมื่นของผมตอนนั้นมันเยอะมากนะผมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมากเลยผมก็เลยไปขอฝากตัวผมก็ได้ซ้อมกับเพื่อนแล้วพ่อเพื่อนก็เป็นอาจารย์ผมคนแรกเราไปโรงเรียนไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นนักมวยแล้วก็มีคนมาท้าต่อยเราด้วยแต่เราไม่ต่อยอาจารย์พูดตั้งแต่วันแรกเลยถ้ากูสอนมวยมึงมึงห้ามเอาวิชาที่กูสอนไปรังแกใครซ้อมอยู่ประมาณเดือนกว่าอาจารย์ก็พาไปต่อยเลยเป็นบาร์ฝรั่งเล็กๆมันเป็นแบบรายการเล็กๆอะบาร์ฝรั่งอะต่อยให้ฝรั่งดูผมก็ไปหาคู่ต่อสู้เลยโปรโมเตอร์ที่จัดรายการเขาบอกว่าเนี่ยมีคนนึงเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยมาต่อยครั้งแรกเหมือนกันเขาถามผมว่าสู้ไหมผมหันไปปั๊บผมกำลังจะบอกว่าไม่สู้อาจารย์ผมบอกว่าสู้ยกหนึ่งผมเกือบน็อกเขาบอกเฮ้ยเขาตบหน้าเราเฮ้ยฟังมึงต้องจับคอตีเขาพอยกที่2ปั๊บก็เลยไปจับคอตีเขาหลังจากนั้นเขาต่อยเราไม่ได้ตีเขายันยก4อ่ะเขาเกือบน็อกและเราก็ชนะวันนั้นรู้ป่ะวันนั้นโคตรดีใจอ่ะไม่ใช่ว่าเราดีใจเรื่องของการได้เงินนะแต่สิ่งที่เราได้รับมันคือชัยชนะเราได้ลิ้มรสคำว่าชัยชนะครั้งแรกในชีวิตก็ตอนนั้นก็ต่อยมวยมาครับต่อยมา3 ปี เราอ่านหนังสือไม่ออก คือก่อนจะขึ้นม.3 เนี่ย ก่อนจะไปเล่นกีฬาเนี่ย เชื่อไหมว่าบางวิชาเนี่ย ผมรู้ว่าผมจะต้องขึ้นมายืน present หรือขึ้นมาทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการอ่านผมจะไปนั่งอยู่ในห้องน้ำเป็นชั่วโมงอ่ะ คิดดูดิ ไปนั่งรอคุณครูสอนจบ แล้วตอนนั้นจำได้เลย ด้วยความที่ผมเนี่ยไปสมัครเรียนที่ไหน ไม่มีใครเขารับป้าก็เลยพาไปเรียนที่ศิวิกร ส่งเรียนเอกชน แล้วเราก็เห็นความลำบากของพ่อแม่เราอะเราค่าเทอมโรงเรียนผมมันแพงอะแล้วบังเอิญเนี่ยจำได้เลยเราไปเห็นนักกีฬาบาสที่เขาซ้อมบาสอยู่ในโรงเรียน แล้วทุกคนเนี่ยเรียนฟรีหมดเลย พอดีเขาประกาศรับขึ้นม.4 ตอนนั้นเนี่ยโรงเรียนศิวิกรไม่รับผมแล้วเพราะเกรดเฉลี่ยผมแบบไม่ถึง1ด้วยซ้ำผมก็เห็นโอกาส พอดีเขาไปลงข่าวว่าเนี่ยโรงเรียนศิวิกรเราก็มองเฮ้ยโรงเรียนตัวเองอะรับนักกีฬาจากทั่วประเทศไทยเลย ปีหนึ่งประมาณรับประมาณ 4-5 คนม.4 เราก็เลยบอกป้าจะไปเป็นนักบาสถ้าเกิดสามารถไปคัดได้เนี่ยเราจะได้เรียนฟรีเลย ต้องบอกว่าตอนนั้นเล่นบาสไม่เป็นเลย อาจารย์เรืองศักดิ์เอโกบลเขาเป็นนักบาสทีมชาติ แล้วเขาก็มาเป็นครูที่นี่ ซึ่งเราเล่นบาสไม่เป็นเลย แม้แต่จับลูกบาสชูตบาสเราก็ทำไม่เป็นจำได้เลยไปขอโอกาสเขาเขาก็ให้นะเขาให้เรามาคัด ผมไปคนแรกกับคนสุดท้าย ไปขอเขาซ้อมอะครับ3 เดือนช่วงปิดเทอมพอไปคัดตัวตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ว่าผ่านไม่ผ่าน มันก็จะมีบอร์ดขึ้นมาไงโหรายชื่อเราแบบสุดท้ายเลยเด็กชายพงศกรนพกุล ตอนนั้นชื่อพงศกรนพกุล ติดนักกีฬาบาสเกตบอลโรงเรียนศิวิกรโหตอนนั้นคือแบบพ่อแม่แบบโคตรดีใจอะค่าเทอมไม่ต้องจ่าย ค่าใช้จ่ายทุกอย่างคือฟรีหมด ก็คือเป็นกัปตันทีมตอนม.6 คือเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมึงต้องเป็นกัปตันแล้วว่ะเพื่อนทุกคนเนี่ยเล่นตั้งแต่ 8 ขวบ แต่ผมคือ 3 เดือนนะ3 เดือนคือ 3 เดือนที่มาคัดนะตอนม.4 ด้วยความที่เราขยัน แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่คือไม่ค่อยยอมใครเท่าไหร่ เราตั้งเป้าว่าเราจะเก่งกว่าคนนี้ให้ได้ แล้วพอเราชนะปั๊บพอเราชนะคนที่ 1 เราตั้งเป้าต่อเลย เราชนะคนที่ 2 ให้ได้ พอเราชนะเสร็จปั๊บคนที่ 3 คนที่ 4 คนที่ 5 จนเราขึ้นมาเป็นตัวจริง โดยใช้ระยะเวลาแค่เทอมเดียว คุณครูจากที่แบบเกลียดเราอ่ะคือเขารักเราทุกคนไม่มาเรียนใช่ไหม ให้ผ่านเราสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน การเล่นบาสเนี่ยทำให้ผมมีความเป็นผู้นำตอนม.6 ปั๊บเนี่ยผมก็มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในสโมสร ก็ถือว่าดีที่สุดในประเทศไทยตอนนั้นนะเป้าหมายของผมคือผมอยากเป็นทีมชาติ แล้วก็สามารถเข้ามหาวิทยาลัยอะไรก็ได้ในประเทศไทย ตอนนั้นเลือกมหาวิทยาลัยมสว คณะพละศึกษา แต่เลือกเรียนมสว เพราะว่าคิดว่าคณะเนี่ยแหละจะเป็นคณะที่ทำให้เราเนี่ยเรียนจบนะครับพอเข้าไปเรียนจริง ๆ แล้วก็จบนะจบด้วยตัวเองเลย 2 ปีนี่คือจบเลยไปต่อไม่ได้ แต่ตอนปี 2ปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพ่อกับแม่เขาเริ่มมีปัญหากันแล้ว หลักๆก็คือเรื่องของเงินแหละครับ อยู่ๆก็เขาก็เลิกกันนะครับ เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดสิ่งนี้มันเหมือนแบบชีวิตครอบครัวมัน พังทลาย เราเพิ่งเล่นมาตอนม.4 อายุ 16 ยังไงเราทีมชาติแน่นอน พอมาเจอเหตุการณ์เนี่ยโหฝันสลายเลยครับ แล้วผ่านมาอีกประมาณสักเดือนกว่าๆครับป้าเขาคงแบบขับรถแบบไม่มีสติอ่ะเขาก็เกิดอุบัติเหตุ โดนรถมาเฉี่ยว แล้วขาป้าก็หัก2ท่อน แล้วตอนนั้นคือป้าเป็นเสาหลักของครอบครัว ส่งน้อง2คนเรียน หลังจากนั้นป้าก็ถูกไล่ออกจากงาน แล้วน้องผม2คนก็คือก็ออกจากที่เรียนหมด คือตอนนั้นคิดละสติไม่มีแล้วอะอยากจะหักพวงมาลัยอะไปอีกฝั่งนึงอะแต่มันทำไม่ได้ มันยังมีแบบคือน้องเราต้องช่วยน้องหลุดออกมาให้ได้จากตรงนั้นแล้วป้าอีกคนหนึ่งตอนนั้นคือเราไม่ได้คุยกับแม่ไป7ปีคือตัดลูกตัดแม่ไปเลยแล้วจำได้เลยตอนนั้นปี54ตอนนั้นปีน้ำท่วมผมขับรถป้าผมอะไปสุวรรณภูมิผมก็ไปเห็นคนเขายืนตักทรายกันผมก็ไปจอดรถปั๊บแล้วก็ไปช่วยเขาตักทราย แล้วก็เขียน Happy Birthday to me บนทราย เราแค่ตักทรายแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเราจะตักไปช่วยคนที่แบบประสบภัยน้ำท่วมเรารู้สึกว่าเรามีความสุข เรามีกำลังเรามีแรงในการช่วยเหลือใครบางคนนะครับเชื่อป่ะช่วงนั้นน่ะตักทรายทุกวัน แล้วหลังจากนั้นก็คือก็ออกจากเรียนครับมันไปเรียนไม่ได้แล้วอะน้องอีก2คนก็ออกจากเรียนหมดตอนนั้นเนี่ยโหทำทุกอย่างครับเข็นของขึ้นห้างไปยืนหน้าบูธคนที่เฝ้าเราก็บอกว่าให้ผมเนี่ยไปเรียกลูกค้าเนี่ยเรียกลูกค้าสิไปโบกเรียกลูกค้าผมเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจอะเชื่อป่ะทำงานอยู่วันหนึ่งอะโหโดนด่าเพราะว่าผมไม่เรียกลูกค้าวันที่2เราก็มาครึ่งวันแล้วเราก็ไป แล้วก็จุดเปลี่ยนชีวิตเลยเนี่ยพอดีมีพี่คนหนึ่งก็ชวนไปแข่งบาสที่พัทยาทีนี้ไปรู้จักพี่คนหนึ่งเขาบอกเขากำลังหาคนขับรถอยู่เขาเป็นผู้บริหารโรงแรมชื่อดังผมมีโอกาสได้ไปขับรถให้เขาเขาเอ็นดูผมมากไม่รู้ทำไมไปช่วยเขาถือของอะแล้วเราก็ไปเห็นห้องเขาแบบโหห้องหรูสุดดีสุดติดทะเลเขามีเสื้อผ้าเนี่ยใช่ไหมเขาก็อ่ะเอานี่ไปใส่กางเกงเสื้อทุกอย่างเลยนะให้ผมมาใส่แล้วก็เขาก็สอนผมทุกอย่างเลย ไม่ว่าเป็นการจับช้อนคุยกับคนเราเป็นเหมือนโค้ชคนแรกเลยเราก็เกิดแรงบันดาลใจใช่ไหมตอนนั้นจำได้เลยความฝันของเราคือเราอยากเป็นผู้บริหารโรงแรม อันนี้คือความฝันแรกเลยเขาสอนผมทุกอย่างครับเป็นเหมือนทางลัดเลยทางลัดชีวิตเนี่ยที่ได้มาขับรถให้พี่คนเนี้ยตอนนั้นเนี่ยเพื่อนชวนไปฟังอะไรเราไปฟังหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่ายไปฟังประกันชีวิตไปฟังหมดทำไม่ทำไม่รู้เขาบอกว่าโอกาสเราต้องไขว่คว้าเราอย่าเพิ่งไปปฏิเสธพี่ที่เป็นเหมือนเป็นที่ปรึกษาเราอะเขาถามว่าเราจะทำไหมเราอยากประสบความสำเร็จไหมไม่รู้อะ ไม่ต้องถามผมทำ อะไรก็ได้ผมทำหมด ก็เลยเริ่มทำเชื่อไหมว่าผมทำตั้งแต่อายุ20ปีแรกเนี่ยผมขายของไม่ได้เลยนะขายยาสีฟันขายไอ้น้ำมันรำข้าวอย่างเงี้ยทำมา1ปีเนี่ยโหรู้สึกท้อมากเลยไม่ประสบความสำเร็จจนมีอยู่วันหนึ่งจำได้เลยเราเริ่มเล่น Facebook แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุเท่าเราตอนนั้นอายุ23แล้วเขาได้เงินเดือนละล้านขับรถเปิดประทุนผมก็เลยว่าเฮ้ยเขาทำบริษัทอะไรวะก็เลยเข้าไปหาเขาทักเข้าไปหาเขาในเฟซปรากฏว่าบริษัทเขาอยู่รัชดานะครับผมขึ้นไปปั๊บคือผมอยู่บริษัทที่มันแบบคือยอดขายมันเป็นพันล้านน่ะบริษัทคือแบบขึ้นไปแล้วหนูวิ่งผ่านแล้วพอเปิดประตูเข้าไปโอ้โหมีแต่เด็กทั้งนั้นเลยเขาขายคอลลาเจนทีนี้ผมก็เลยถามเขาว่าเขาทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จได้เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันหมดยุคแล้วที่ไปเคาะประตูบ้านขายอ่ะเหมือนที่เราทำอ่ะเหมือนที่ผมทำอ่ะเขาบอกว่าเขาขายโพสต์ขายหน้าเฟซขายของออนไลน์ผมก็เริ่มโพสต์ขายพอเริ่มโพสต์ขายปั๊บทีนี้เอ้ยเราเริ่มมีรายได้เว้ยเราเริ่มแบบไม่ต้องไปตื้อง้อขอขายรายได้เดือนละ 30,000 ตอนนั้นอายุ23อ่ะผมก็เลยเริ่มสร้างทีมจากไม่กี่คนอ่ะ 3-4 คนเริ่มเปลี่ยนเป็น10คนเริ่มเปลี่ยนเป็น100คนแล้วก็เป็นพันคนรายได้ขยับขึ้นมา 300,000 ต่อเดือนตอนนั้นใช้เวลาแค่1ปีก็ประสบความสำเร็จแต่พอเราประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งเนี่ยเราได้ทุกอย่างละเราอยากซื้ออะไรเราซื้อหมด มันมีความสุขอยู่ช่วงหนึ่งครับแล้วทำงานเสร็จเมื่อไหร่ปั๊บเราก็ไปเมาตอนนั้นเริ่มคบเพื่อนไม่ดีแล้วเริ่มสร้างพฤติกรรมที่มันไม่ดีออกมาเวลาที่เราเมาแล้วไปไงครั้งต่อไปเราก็อยากเมาขึ้นแล้วก็ไปทำงานเหมือนเราก็ไปเพราะหน้าที่ไปแบบไม่ได้มี passion ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรต่ออีกแล้วอะจนแบบไปเจอพี่คนหนึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยเขามีโรงงานนะเขาบอกว่าเนี่ยถ้าผมทำเองเนี่ยผมรวยนะโตตอนนั้นฝันแตกเลยก็เอาวะก็เลยตัดสินใจออกจากบริษัทเดิมนะครับแล้วก็มาเปิดบริษัทตัวเอง เชื่อไหมว่าผมออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นคือผ่านไป1เดือน2เดือนเชื่อป่ะสิ่งที่เขาพูดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาพูดแต่สิ่งที่เขาพูดมาคือมันไม่จริง เขามาคุยกับเราอีกเขาบอกเอางี้แล้วกันให้ผมมาจ่ายเงินผลิตสินค้า ขนาดผมโดนมานะผมโดนมานะ1ดอกผมยังเอาเงินให้เขาไปผลิตสินค้า เขาพูดทุกอย่างเลยเนี่ยมันจะมี1 2 3 4นะก็คือมี ingredient แบบนี้นะเม็ดเนี่ยจะเป็น softgel นะมันเหมือนเราซื้อ iPhone 13อ่ะแต่เขาเอา iPhone 10 มาให้อันนี้คือดอกที่2แล้วด้วยความที่โหตอนนั้นข่าวอาหารเสริมคนกินแล้วตายอีกอะไรเงี้ยมันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตอ่ะโหตอนนั้นหมดเงินไปเยอะครับแล้วทีนี้เราก็สู้ต่อเราไปยืมเงินพี่ที่โคราชเอามาประคองธุรกิจแต่สุดท้ายมันไปต่อไม่ได้ เราคือแบบโง่ซ้ำโง่ซ้อนมากเลยก็เลยไปหาพี่คนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันจะไปขอซื้อสคบเขาบอกว่าถ้าอยากได้สคบเขาก็จ่ายมา3ล้านเราก็ตอนนั้นคือเราเลือดนักสู้ไงได้พี่3ล้านเดี๋ยวผมขอผ่อนพี่ได้ไหมเขาบอกได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมแม่งแปลกๆว่ะจ่ายไป2ล้านก็เลยลองไปคุยกับพี่เขาพี่ช่วยเปลี่ยนชื่อให้ผมได้ไหมหรือเอาชื่อผมเข้าไปเป็นแบบกรรมการหรืออะไรก็ได้ในสคบครับเขาบอกเขาไหม ผมต้องจ่ายเขาอีกล้านหนึ่ง ตั้งตัวเลยไม่จ่าย ไม่เอาละ ถ้าจ่ายไปอีกล้านหนึ่งนะจบ ตอนนั้นไม่มีตังค์แล้วครับเงินที่ไปยืมพี่จากโคราชก็จ่ายออฟฟิศนี่แหละครับจ่ายพนักงานจ่ายจนแบบจนหมดอะตอนนั้นคือแบบติดหนี้10ล้านโอ้โหคือชีวิตไม่เคยเจอวิกฤตแบบนี้ไม่มีทางออกเลยแต่ด้วยความที่แบบเรายังมีภารกิจอยู่น้องของเราก็ยังอยู่ตรงนั้นพ่อของเราก็ยังเป็นแบบนั้นไม่ได้เรายังเป็นอะไรไม่ได้ไปเจอพี่คนหนึ่งช่วงที่แบบขับซูเปอร์คาร์นะตอนนั้นไปออกทริปที่พัทยาแล้วไปเจอพี่คนนี้คุยกับเขาเขาก็ถามเราทำอะไรเราบอกว่าเราทำอาหารเสริมผมก็ถามเขาว่าเขาทำอะไรเขาบอกเขาเล่นหุ้นเขาตอบแค่นี้ไปขอทำงานเขาเลยพี่ทำอะไรครับอะไรเงี้ยผมขอแบบไปเป็นผู้ช่วยพี่ได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็สังเกตเขาว่าเขาทำอะไรวะทีนี้ก็ถามเขาพี่เทรดอะไรเขาบอกเขาเก็งกำไรสกุลเงินผมก็ไปศึกษาตอนนั้นก็เริ่มเข้าใจแล้วอ๋อมันคือ Forex เราก็เริ่มรู้แล้วว่าเปิดพอร์ตยังไงเราก็อยู่กับเขามาเราก็เขาเอ็นดูเรานะเขาเทรดมา10กว่าปีแล้วผมก็เลยไปขอดูเขาผมถามอะไรปั๊บเขาตอบผมได้แล้วผมดีขึ้นทุกๆวันตั้งแต่วันแรกแล้วเขาไม่ทำธุรกิจอื่นเลยนอกจากการเทรด Forex อย่างเดียวตอนนั้นก็เริ่มเทรดแล้วก็โหแบบแตกแล้วแตกอีกแล้วเราเป็นนักสู้ไงตอนนั้นคือแบบโทรไปหาพี่เขาเขาบอกผมว่าเนี่ยเวลามึงแพ้มึงแพ้อยู่แค่2ไม้นะมึงแพ้แค่จังหวะเดียวเองนะแค่วันเนี้ยมึงไม่กล้า cut ในจังหวะที่มึงเข้าผิดทาง ก็หลังจากนั้นเราก็เข้าใจ หลังจากนั้นผมก็เริ่มปรับตัวเอง ตอนนั้นหมดตัวนะ ไม่มีตังค์ละ ไปยืมแฟนเติมไปอีก1,000 เหรียญ เราก็เทรดมาเป็นหมื่นเหรียญ หลังจากนั้นปั๊บเนี่ยก็เทรดจากหมื่นนะครับ ก็พลิกชีวิตเลย ตอนนั้นก็คือเราก็เทรดอยู่คนเดียวนี่แหละ แล้วเราก็สอนให้กับคนขับรถ คือตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ผมเตือนนะ เขาบอกผมคำหนึ่งเลยว่าถ้ามึงเทรดได้แล้วอ่ะมึงอย่าไปสอนใคร ถ้าวันเนี้ยมึงสอนเขาแล้วเขาเทรดไม่ได้อ่ะเขาจะโทษมึง เขาพูดกับผมค่ะคำเนี้ย เวลาที่เรามีอะไรดีๆ เวลาที่เราได้อะไรมาเนี่ยเราอยากแบ่งปัน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมมันก็แตกหลายพอร์ตเหมือนกัน ก็ท้อเหมือนกัน จะเลิกเหมือนกัน แต่ทุกครั้งที่ผมเจอปัญหาเนี่ยผมจะไปถามอาจารย์ผมจะได้คำตอบมาแล้วก็มาตอบทุกคน แล้วทุกคนก็เก่งขึ้นทุกวันน่ะเราก็เลยไปคุยกับอาจารย์ว่าเราอยากเริ่มสอนละ ตอนนั้นผมเริ่มเทรดได้ละ เราก็เริ่มจากสอน1ต่อ1ใช่ไหมครับ เราก็เริ่ม 10 คนเปลี่ยนเป็น 20 คนนะครับ เราก็สอนเพราะว่าเราอยากจะแบ่งปัน อาจารย์ผมบอกว่าอะไรไหมถ้ามึงอยากสอนมึงต้องมีคำมั่นสัญญากับเขา ข้อที่1นะมึงห้ามโลภห้ามโลภเด็ดขาด ถ้ามึงโลภเมื่อไหร่ปั๊บมึงจะเจอหายนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดกับผม แล้วผมมาเคยมีอีโก้มาก่อน เคยไม่ฟังใครมาก่อน แล้วทำให้ธุรกิจผมเจ๊ง ผมไม่เรียนรู้อ่ะ ใครพูดอะไรคือผมอายุ 26 ผมขับแลมโบนะ เราไม่ฟังเราเลยเจ๊งไง รอบนี้คือเราแบบฟังทุกอย่าง เราต้องมีกฎเหล็กร่วมกันก่อน มึงห้ามระดมทุนเด็ดขาด เพราะสิ่งนี้มันสิ่งที่ผิดกฎหมาย แล้วไม่ว่ามึงจะเทรดได้ขนาดไหน ห้ามรับเทรดเด็ดขาด ซึ่ง 5 ปีที่ผ่านมาผมก็ยึดหลักกฎที่อาจารย์ให้คำมั่นสัญญากับอาจารย์ไว้ สร้างเพจแรกๆจำได้เลย เราก็แกะวิธีคิดแกะจิตวิทยาในการเทรดเนี่ยลงไปในเพจ คนตอนแรกคนติดตามก็ไม่ได้ค่อยมีเท่าไหร่ เวลาเราทำคลิปวิดีโอเนี่ยเราก็แกะออกมาจากที่เราเคยเจอมา แล้วเราเจออะไรมาบ้างใช่ไหมครับ เรามีปัญหาอะไร แล้วเราสามารถแก้ไขปัญหามันได้ยังไง โหตอนนั้นคือแบบไม่กี่เดือนอะประมาณ 3 เดือนบางคนติดตามมาเป็นหมื่นคนเลย ทีนี้เราไปทำคลิปหนึ่งเราพูดถึงกลโกงของ Forex ก็ไม่รู้ว่าคลิปนั้นมันไปแทงไปเปิดเผยหรือว่าไปสะกิดใครบางคนก็ไม่รู้นะ โอ้โห หลังจากคลิปนั้นครับ ในเพจที่พูดถึงข่าว Forex นี่คือแบบเบอร์หน้าเราอะแต่รู้ว่าเป็นเราอะนึกออกไหมเบอร์หน้าเราปั๊บแล้วเขียนเลยแบบไอ้นี่มันมาแบบระดมทุนมันมาโกงมันมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าใครที่ถูกไอโวเนี่ยหลอกเงินหรือทำเสียหายแล้วเนี่ยเขามี back ส่งชื่อมาเลยแต่เขาจะแบบจัดการผมเล่นผม จนตอนนี้เป็นปีแล้วยังไม่เห็นมีใครไปตอบเขาเลย มีแต่คนบอกว่าเอ้ยนี่อาจารย์โบคือมีแต่คนเม้นดีๆอ่ะนึกออกไหมมีคนบอกให้ผมฟ้องเขาแต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเสียเวลา ตอนแรกเนี่ยผมไม่กล้าไลฟ์สดเลย วันนั้นเราแค่รู้สึกว่าเราต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้คนรู้ว่าเราเนี่ยมาดี เรามาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคนจริงๆนะครับผมก็เลยไลฟ์สดจำได้เลยไลฟ์สดแรกมีคนดู 30 คนไลฟ์ไป 9 ครั้ง 9 สัปดาห์ มีคนดูพันกว่าคน หลังจากนั้นเพจเดิมนะเพจเดิมนะคนติดตามจากหมื่นคนขยับขึ้นเป็น 33,000 กว่าคนแล้วคนรู้แล้วว่าเราไม่ได้มาหลอกใครนะครับรู้ป่ะว่าเพจผมเนี่ยโดนปิดนะโดนปิดจากการที่ ด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์เพจผมโดนปิดเนี่ยโคตรท้อเลยโอ้โหแบบ6เดือนคนติดตาม 30,000 คนโคตรท้อเลยแล้วโดนปิดสร้างเพจใหม่เมื่อต้นปีแต่เชื่อไหมว่าคนเราเนี่ยอย่างที่บอกไม่เจ็บปวดไม่เติบโตสิ่งที่เกิดขึ้นคือไปดูวิดีโอเพจเก่ากับวิดีโอเพจใหม่ดิคนละเรื่องเลยผมรู้สึกผมเก่งขึ้นทำไมเราถึงสู้ต่อเราทำเพื่อช่วยเหลือคน เรื่องแม่ของผมเนี่ยจำได้เลยไปเล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์ผมบอกว่าอะไรไหมมึงทำแบบนี้ได้ไงวะ ทำไมมึงถึงทำแบบนี้ ไม่ว่าเขาจะยังไงก็แล้วแต่เขาก็คือแม่มึงมึงกลับไปขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลยนะมึงรู้ไหมว่ามึงทำแบบนี้พลังงานมันไม่ดีอะพลังงานไม่ดีมันจะเข้าตัวมึงด้วยมึงอยากประสบความสำเร็จไหมมึงอยากมีชีวิตที่ดีไหมมึงกลับไปขอโทษแม่มึงซะ เชื่อป่ะวันนั้นผมแบบกลับไปขอโทษแม่ช่วงนั้นน่าจะเป็นวันเกิดน้องอีกทีแหละมั้งพอไปปั๊บไปเจอแม่ก็ร้องไห้เลยร้องไม่หยุดอะร้องแล้วร้องอีกร้องแล้วร้องอีกร้องอยู่3วันอะแล้วหลังจากนั้นคือแบบมันปลดล็อกอะมันเหมือนแบบภูเขาที่มันทับอกเราอะมันออกไปละ คือมันเป็นเรื่องราวที่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะครับแต่ผมเชื่อเลยว่าสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่เป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งนะครับให้ทุกคนอ่านนะครับสิ่งที่ผมพลาดนะครับสิ่งที่ผมเคยประสบพบเจอมาบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีบางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นคติสอนใจอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนลองเอาไปปรับนะครับแล้วลองเอาไปใช้ดูหวังว่าเรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับจะเป็นทางลัดให้แก่ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับไม่มากก็น้อยแล้วกันหวังว่าทุกคนนะครับจะประสบความสำเร็จทุกคนครับ ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วได้ประโยชน์อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆถ้าเราฟังเราได้ประโยชน์เพื่อนๆที่เข้ามาฟังก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกันถ้าใครยังมีปัญหาอะไรอยากให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วผมจะทำวิดีโอแบบนี้ตอบกลับไปให้และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอถัดไปคลิปวิดีโอหน้าผมมีเนื้อหาเจ๋งๆมามอบให้คุณแน่นอนสวัสดีครับ